สีวัยรุ่นมาแล้วค่ะเพื่อนๆสีชมพูค่ะ
พร้อมกันนี้เปล่า
น้องเขาเป็นขวัญใจเลยนะคะ เพราะว่าอายุน้อยที่สุดในกลุ่มแล้วนะคะ <laughs> นี่ค่ะ มาด้วยสีชมพูนะคะ แล้วก็ดอกคอสมอสค่ะ ดอกคอสมอส รอบนี้เราใช้คอสมอสสีม่วงนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะ ว่าตอนที่นึ่งเสร็จแล้วเนี่ยเขาจะให้สีอะไรค่ะ
มันต้องฝั่งหนึ่ง
นี่ค่ะ เราวางกระจายแบบนี้นะคะ
มันต้องฝั่งนี้
อันนี้เราใช้เทคนิคการห่มผ้านะคะ เราจะลองผ้าชิ้นล่างไว้หน่อยนะคะ ไม่หน่อยอะลองชิ้นล่างแล้วเพื่อจะให้ด้านล่างเนี่ยได้สีชมพูด้วย เรามีใบไม้ด้านล่างนะคะ เพื่อนๆแอบดูได้นะคะนี่ค่ะ เรามีดอกไม้อยู่ข้างล่างด้วยนะคะ ด้านบนก็วางประมาณนี้ค่ะ อันนี้เราค่อยๆกิ้งมานะคะ อันนี้ต้องระวังนิดนึงเพราะว่าดอกไม้ก็มีความหนา เพราะฉะนั้นเวลากิ้งเนี่ยมันอาจจะลำบากนิดนึงโอเค อ๋อ เราหันผิดทางนิดนึงนะคะ ก็เลยหมุนไม่ได้ไม่เป็นไรค่ะอ่ะขยับมา อันนี้ต้องช่วยกันสองคนสามคนนะคะงานออกมาก็จะได้สวยค่ะ แต่รับประกันว่าตัวนี้หวานอยู่แล้วนะคะ เพราะยังไงก็เป็นสีชมพูค่ะเพื่อนๆอ่า
อย่าดึงแรงอย่าดึงแรง
อันนี้เป็น
อย่าดึงแรงดอกมันเคลื่อน
อันนี้เป็นกิจกรรมวันที่วันที่สามนะคะ เราก็สนุกกันมากเลยนะคะ แล้วก็เหงื่อแตกมากเลยค่ะ เพราะร้อนมากนะคะ เดี๋ยวเรารอตอนที่งานเสร็จนะคะ เราก็จะหายร้อนไปหน่อยหนึ่งนะคะ เพื่อนๆ
เอาออกไปหมดเลยค่ะผ้าเอาออกไปหมดเลย
ที่เหลือก็คือคลายแล้วค่ะออกหมดเลยค่ะ ออกหมดเลยค่ะ
เอาออกไปหมดเลย
โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันตอนที่แกะแล้วนะคะ ว่าเป็นยังไง อันนี้ผ้าเหลือเยอะไปหน่อย ผ้าคลุมเหลือเยอะไปหน่อย แต่ไม่เป็นไรค่ะ เราจะเก็บผ้าคลุมไว้สำหรับทำงานชิ้นอื่นด้วยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวให้น้องเขาพันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูต่อตอนที่งานเสร็จแล้วแกะเรียบร้อยนะคะ บ๊ายบายค่ะ